ก็สวัสดีนะครับกับเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ同学们你们好นะครับ วันนี้นะครับก็มาเรียนภาษาจีนออนไลน์นะครับกับเราซืออาร์ตนะครับ เมื่อวานนะครับเราเรียนหน้านี้ไปนะครับในหน้าที่ 17 นะครับ วันนี้นะครับเราซื้ออาร์ตนะครับจะมาอ่านทบทวนให้นะครับผม ตัวแรกนะครับตรงนี้จะอ่านว่า我爱我家นะครับ我爱我家นะครับแปลว่า ฉันนะครับฉัน รักนะครับ ครอบครัวฉันนะครับ我爱我家ฉันรักครอบครัวฉันนะครับมาดูในบรรทัดที่1นะครับตัวนี้จะอ่านว่า这是我家นะครับ这是我家นะครับแปลว่านี่คือครอบครัวฉัน นี่คือครอบครัวฉันนะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดที่2นะครับตรงนี้จะอ่านว่า我爱爸爸我爱爸爸นะครับแปลว่าฉันรักคุณพ่อ ฉันรักคุณพ่อนะครับต่อไปนะครับบรรทัดที่3นะครับตรงนี้จะอ่านว่า我爱妈妈我爱妈妈นะครับแปลว่าฉันรักคุณแม่นะครับฉันรักคุณแม่นะ ต่อไปข้อที่4นะครับตรงนี้นะครับจะอ่านว่า我爱我家我爱我家นะครับแปลว่าฉันรักครอบครัวฉัน ฉันรักครอบครัวฉันนะครับ我爱我家นะ ต่อไปนะครับวันนี้นะครับเราซื้อก็มาสอนคำศัพท์เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับว่าตรงนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรูปอะไรเอ่ย มันคือรูปข้าวสวยใช่ไหม ภาษาจีนจะพูดว่านะครับภาษาจีนจะพูดว่าหมี่ฟั่น หมี่ฟั่นนะครับหมี่ฟั่นนะครับแปลว่าข้าวสวยนะครับหมี่ฟั่นแปลว่าข้าวสวยนะครับต่อไปนะครับนักเรียนเห็นรูปตรงนี้นะครับคือรูปอะไรเอ่ยครับ คือรูปไข่ไก่ใช่ไหมครับไข่ไก่นะครับ ภาษาจีนอ่านว่าจีตัน จีตันนะครับจีตันนะครับแปลว่าไข่ไก่จำตัวหนังสือภาษาจีนนี้ไว้นะครับจีตันนะครับแปลว่าไข่ไก่นะ ต่อไปนะครับรูปตรงนี้นะครับ คือรูปน้ำเปล่าใช่ไหมรูปน้ำเปล่าใช่ไหมครับภาษาจีนนะครับจะอ่านว่า ป๋ายสุย ป๋ายสุยนะครับแปลว่าน้ำเปล่านะครับป๋ายสุยแปลว่าน้ำเปล่า นะครับ คำสุดท้ายนะครับคำนี้ คำว่า หนิวนายนะครับหนิวนาย หนิวนายนะครับแปลว่านมวัวนะ ภาษาจีนจะพูดว่าหนิวนายหนิวนายนะครับแปลว่านมวัวนะครับผม ทีนี้นะครับวันนี้นะครับเราซื้อก็มีการบ้านในหน้านี้ให้นะครับการบ้านอันนี้นะครับไม่มีในหนังสือนะครับเป็นการเพิ่มเติมนะนักเรียนต้องปริ้นมานะครับ ส่วนคนที่ปริ้นไม่ได้นะครับเราซื้อจะสอนเขียนในกระดาษเปล่าๆให้นะครับผม วิธีการทำนะครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราซื้อให้ดูไปแล้วนะครับว่า ข้อนี้นะข้อที่2นะครับว่าคำว่าข้าวสวยนั้น คือคำว่าหมี่ฟั่นใช่ไหมครับ คำว่าหมี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับหมี่นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะครับหมี่ หมี่นะครับตัวนี้นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับนักเรียนเห็นรูปภาพตรงนี้ก็คือ จีตันนะครับจีตัน จีตันนะครับก็คือข้อนี้นะครับจีตัน นักเรียนก็เขียนลงไปให้สวยงามนะครับ ใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นออกมานะครับใครไม่มีก็เขียนเอาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างไว้ให้นะ อันนี้นะครับคือแก้วน้ำนะครับอ่านว่าป๋ายสุย ป๋ายสุยนะครับก็คือข้อนี้นะครับป๋ายสุย นักเรียนก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับตัวนี้คือนมวัวนะครับก็คือคำว่าหนิวหน่ายนะครับหนิวหน่าย นักเรียนก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตัวอย่างไว้นะ ต่อไปนะครับส่วนคนที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะครับนักเรียนก็เขียนไปเลยนะครับก็คือเขียนข้อที่1ไปก่อนนะ เขียนตามหนังสือนะครับ ข้อที่1นะครับ หมี่ฟั่นนะครับข้อที่1หมี่ฟั่น แปลว่านะครับเท่ากับข้าว สวยนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ตรงนี้นะครับ จีตันนะครับจีตัน จีนะครับ แล้วก็ตัน แปลว่าไข่ไก่นะครับ จีตันแปลว่าไข่ไก่ ต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับ ข้อที่3นะ ปายสุยนะครับ ปายสุยแปลว่าน้ำเปล่า ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับ ข้อนี้ นิ้วไหนนะครับ นิ้วไหน นิ้วไหนนะครับ แปลว่านมวัวนะครับ การบ้านก็มีเท่านี้นะครับ คนที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ วันนี้ก็ใจเจียนนะครับ บ๊ายบายนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ